เซลซื่อกรุ๊ป ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วทำไมคุณจินยังไม่มาหาพวกเราอีก ได้ยินว่าเขากำลังพบกับลูกค้าคนอื่น รู้ไหมว่าเป็นใคร เป็นตัวแทนจากแอนดิวกรุ๊ป ท่านประธานเท่าที่ผมรู้มาว่าครั้งนี้บริษัทแอนดิวเองก็อยากร่วมงานกับฉินซื่อกรุ๊ปเช่นกัน การเดินทางของพวกเราจะเสียเปล่าๆนะ ตัวแทนที่แอนดิวส่งมา หรือว่าจะเป็น ไม่ได้มาเสียเปล่า เราขึ้นไปดูกันเถอะ
คุณหนูชินสัญญาของพวกเราไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ต้องค้นแล้วไปพักผ่อนเถอะ ท่านประธานฉี สัญญาฉบับนี้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของบริษัทแอนดริวของเรา ฉันจำเป็นจะตั้งใจอ่านให้จบ
เธอก็ดูตั้งนานแล้วได้เวลาพักผ่อนแล้วล่ะ
ฉันว่าพวกเราไปหาที่กินข้าวดีกว่า ขอแค่เธอไปกินข้าวดื่มเป็นเพื่อนฉันสักหน่อย
ฮะ หรือมาทำอะไรที่มันก้าวไกลกว่านี้อีกสักอย่าง ผมรับประกันว่าฉีกรุ๊ปของพวกเราจะเซ็นสัญญากับแอนดิวกรุ๊ปทันทีเป็นไง
ถ้างั้นประธานซ่งไม่ใช่คนที่สามารถร่วมมือด้วยความจริงใจได้ ถ้าอย่างนั้นบริษัทแอนดิวของเราก็ต้องเลือกคนอื่น ลาก่อน
เฮ้ยยายนี่ ถ้าถูกใจเธอนั่นเป็นโชคดีของเธอเลย อย่าไม่ยอมรับผิดชอบชั่วดี จะตบฉันทำไม
ฉันจะฟ้องร้องสำหรับคำพูดและการกระทำของท่านประธานฉีเมื่อสักครู่นี้
เฮ้ยยังคิดจะฟ้องฉันเหรอ วันนี้เธอไม่ได้คิดที่จะออกไปจากที่นี่แล้วเหรอ
คึกคักจริงๆ
เป็นไง ไม่คิดจะประมูลเงินก็เลยเริ่มตบตีคนอื่นเลย ราคาที่จ่ายอ่ะแกมันก็เป็นแบบนี้นี่เองนะ ผู้หญิงฉันถูกใจเธอ เธอคิดจะเอ่ยปากต่อหน้าฉันงั้นเหรอ ผู้หญิงนิสัยดีอย่างเธอคู่ควรกับเงินเท่าไหร่ เธอไม่คิดชัดเหรอ
นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ต้องมาเจอกับการเยาะเย้ยและถูกลืมจากเจิ้งเทียนเหยียนแบบนี้เนี่ยนะ ไม่เป็นไร ยังไงฉันก็ชินแล้ว
ท่านประธานจะไปไหนครับ เธอกลับไปก่อนแล้วค่อยว่ากันนะแล้วก็ความร่วมมือกับกลุ่มเว่ยล่ะ ยกเลิก
3 ปีก่อนฉันถูกบีบบังคับให้หนีไป ถึงวันครบรอบวันตายของพ่อฉันก็ไม่มีโอกาสได้มาที่สุสานด้วยตัวเอง พ่อคะหนูขอโทษ หนูเป็นลูกที่อกตัญญู
หลุมศพของฟู่เจิ้งหาน นั่นมันหลุมฝังศพของพ่อของเจียงหลินน่า